อยากเริ่มต้นปั่นจักรยานต้องมีอะไรบ้าง และใช้งบประมาณเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอข้อมูลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจในกีฬาจักรยาน และอยากจะเริ่มปั่นจักรยาน ว่าเริ่มต้นคุณควรจะต้องมีอะไรบ้าง และจะต้องเตรียมงบประมาณเอาไว้สำหรับการปั่นจักรยานเริ่มต้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ มาดูกันเลยครับ สิ่งแรกที่ต้องมีแน่นอนนั่นก็คือจักรยาน แต่ว่าคุณจะเอาจักรยานแบบไหนดี จักรยานหลักๆเลย มันก็จะมีอยู่ 3 ประเภท 1. จักรยานเสือภูเขา 2. จักรยานไฮบริด 3. จักรยานเสือหมอบ แล้วคุณจะเลือกแบบไหนดี ถ้าคุณเป็นสายลุย อยากที่จะไปปั่นจักรยานในป่าในแทร็กนะครับ เอามันๆนะครับ ก็แน่นอนครับจักรยานเสือภูเขา แต่ถ้าคุณเป็นสายที่ว่าชอบความเร็วนะครับ อยากจะปั่นจักรยานเร็วๆ แล้วแถวบ้านเนี่ยเป็นถนนดีๆนะครับ ถนนลาดยางก็แนะนำเป็นจักรยานเสือหมอบ แต่หลายท่านบอกโอ้โหเสือหมอบไม่อยากจะขี่หมอบ แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปลุยในภูเขาในดงอะไร ก็มาเจอกันที่ทางสายกลาง นั่นก็คือจักรยานไฮบริด เพราะจักรยานไฮบริดรูปทรงคล้ายๆเสือหมอบ ยกเว้นแฮนด์เป็นแฮนด์ตรงแบบเสือภูเขา แล้วก็ขนาดของยางก็อยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างเสือภูเขากับเสือหมอบ ก็คือว่าไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะแก่การใช้งานในเมืองปั่นออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ อันนี้จักรยานไฮบริดก็เหมาะสมสำหรับคุณ คราวนี้เรามาดูกันเรื่องวัสดุที่ใช้ทำเฟรมจักรยาน หลายๆท่านงงนะครับ โอ้โห มีทั้งเขียนว่าเป็น high tensile steel เป็นอลูมิเนียม เป็นคาร์บอน เอ๊ะ แล้วมันยังไง จักรยานส่วนใหญ่เฟรมก็คือทำด้วยเหล็ก หรือบางทีเราไปเจอเขียนว่า High Tensile Steel มันก็คือเหล็กนั่นแหละครับ ข้อดีของจักรยานที่ทำด้วยเหล็กก็คือมันราคาถูก และเวลาขี่ไปเนี่ยเหล็กนะครับมันให้ตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปเจอทางเรียกว่ากระแทกกระเทือนการที่ขี่จักรยานเหล็ก มันก็จะเรียกว่าไม่กระด้างจนเกินไป อันนี้พวกสายทัวริงเนี่ยเขายังนิยมกันอยู่นะครับ เพราะว่าเหล็กให้ตัวได้ แต่ข้อเสียของเหล็กก็มีนั่นแน่นอนครับก็คือ 1 น้ำหนักมาก รถมันหนัก ถ้าเราแบบว่าไปปั่นแข่งกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาจักรยานเรียกว่าอาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นคาร์บอนเนี่ยเรียกว่าเราก็อาจจะปั่นกับเขาลำบากนะครับ เพราะว่าเขาออกตัวเร็วกว่านะครับ แต่ว่าถ้าความเร็วนิ่งๆเนี่ยเราก็ยังพอไปกับเขาได้ แต่ถ้าเกิดการกระชากการขึ้นเขาอะไรเนี่ยเราจะเสียเปรียบเพราะจักรยานเราหนักและเหล็กเป็นสนิม เวลาใช้ไปใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีสนิมเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบำรุงรักษาให้ดี โอเค คราวนี้เรามาดูวัสดุที่เรียกว่าอลูมิเนียม อลูมิเนียมข้อดีก็คือว่าเบาทำให้ตัวจักรยานเนี่ยเบากว่าเหล็ก ส่วนข้อเสียก็คือว่า อลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ขี่ไปทางขรุขระเนี่ยมันจะเรียกว่ากระแทกกระเทือนมาก เขาก็เลยมีวิธีการแก้ไขให้ลองสังเกตนะครับ จักรยานที่เป็นเฟรมอลูมิเนียม ลองสังเกตว่าถ้าเขียนว่าเป็นตะเกียบคาร์บอน อันนี้จะช่วยนะครับ เพราะว่าตรงตะเกียบตรงข้างหน้ารถเนี่ยเวลาเราไปเจอทางขรุขระเนี่ยถ้าเป็นคาร์บอนก็จะช่วยซับแรงกระแทกทำให้เราเนี่ยขี่ได้นุ่มนวลมากขึ้น และอลูมิเนียมไม่ใช่ว่าไม่มีอายุการใช้งาน อลูมิเนียมใช้งานไปมันก็จะเสื่อมสภาพมีการแตกหักได้ ลองสังเกตนะครับ ถ้าเราเอาโลหะมานะครับ จับบิดไปบิดมาสักแป๊บหนึ่งมันก็หัก อลูมิเนียมก็อารมณ์นั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเฟรมอลูมิเนียมก็มีอายุการใช้งานนะครับผม โอเค คราวนี้มาถึงเฟรมคาร์บอน เฟรมคาร์บอนนะครับ ก็คือข้อดีนะครับ ก็คือ 1 น้ำหนักเบาแน่นอนนะครับ การออกตัวหรือว่าการไปปั่นขึ้นเขาเนี่ย เรียกว่าทำได้สบายมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเบา และ 2 มีความนุ่มนวลเวลาที่เราขี่ไปทางกระแทกกระเทือน เพราะว่าเจ้าตัวคาร์บอนเนี่ย มันจะเรียกว่าช่วยซับแรงกระแทกจากพื้นถนนนะครับ ทำให้เราเนี่ยขี่ได้สบายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวัสดุทั้ง 3 อย่างมันก็ตามราคานะครับ เหล็กถูกสุดแล้วก็อลูมิเนียมแล้วก็คาร์บอนนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะซื้อแบบไหนก็ต้องดูนะว่างบประมาณที่คุณจ่ายได้แค่ไหน คราวนี้เรามาดูกันเรื่องเกียร์ระบบขับเคลื่อน อันนี้เนี่ยก็ต้องตามงบประมาณว่าจะเอาเกียร์กี่ speed นะครับ อันนี้คือตามงบนะครับ แต่สิ่งที่ให้สังเกตนะครับก็คือว่าขนาดของจานหน้านะครับ ขนาดของจานหน้าที่เหมาะสมกับนักปั่นมือใหม่ ถ้าเป็นเสือหมอบเนี่ยก็คือเป็นจาน 50 34 ก็คือว่าจานหน้าใบใหญ่เนี่ยมีอยู่ 50 ฟัน ใบเล็กมีอยู่ 34 ฟันนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือว่าปั่นแล้วไม่หนักจนเกินไป เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็เวลาไปขึ้นเขา มันก็ไม่หนักจนเกินไปเช่นเดียวกัน โอเค คราวนี้มาดูที่เฟืองหลัง เฟืองหลังเนี่ยบางทีเขาเริ่มต้นที่ 11 28 11 25 นะครับ ให้เราดูเลขตัวหลังนะครับ มือใหม่เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าได้เลขตัวหลังนะครับ 28 ขึ้นไปเนี่ยดีนะครับ เพราะว่ามันช่วยผ่อนแรง มันอาจจะไปไม่เร็วแต่มันช่วยผ่อนแรง และเวลาที่ขึ้นเขา มันก็จะทำให้คุณเนี่ยปั่นได้เบาแรงอย่างมาก อันนี้คือเป็นวิธีการดูเบื้องต้นนะครับสำหรับระบบขับเคลื่อนจักรยาน เรามีจักรยานแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องมีชิ้นต่อมา นั่นก็คือหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกนี่สำคัญ เพราะว่าการปั่นจักรยานไปนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา หัวเราฟาดพื้นเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ แต่ถ้าคุณใส่หมวกกันน็อก มันก็ยังช่วย save ตัวคุณไว้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมวกกันน็อกเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่า ก็ควรที่จะต้องใส่หมวกกันน็อก เพราะฉะนั้นต้องหาหมวกกันน็อกมาใส่อุปกรณ์ชิ้นต่อมา นั่นก็คือกางเกงจักรยาน อันนี้ก็ต้องควรมี เพราะว่า จักรยานในระดับที่ว่าเราใช้ปั่นออกกำลังกาย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอานมันจะแบบบางๆแข็งๆ ถ้าเราใส่แบบกางเกงธรรมดานะครับ มันก็เรียกว่ามันจะเจ็บก้น เพราะฉะนั้นเนี่ย item ที่สำคัญก็คือกางเกงจักรยาน เสื้อยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่กางเกงเนี่ยควรจะต้องมี และสำหรับสุภาพสตรีนะครับ บางคนเนี่ยอุ๊ยอายไม่กล้าใส่กางเกงรัดรูปนะครับ นักปั่นสุภาพสตรีมุสลิมนะครับ เขาจะใส่แบบว่าเป็นกระเปงนะครับ <laughs> เป็นกระโปรงอยู่ข้างนอก แต่ว่าข้างในเป็นกางเกง อันนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกางเกงก็เป็นสิ่งสำคัญ item ต่อมานะครับ นั่นก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือ เพราะว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดปั่นจักรยานนะครับ เวลาแบบกำแฮนด์นานๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่มือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรหาถุงมือมาใส่นะครับผม และอีก item หนึ่งโอ้โหเริ่มเยอะแล้ว <laughs> นั่นก็คือแว่นนะครับ แว่นกันแดดนะครับ เพราะเวลาที่เราไปปั่นจักรยานนะไปปั่นข้างนอก เจอทั้งแดด เจอทั้งลมนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็นิยมเป็นแว่นที่แบบว่าใหญ่ๆหน่อยนะครับ มันจะได้เรียกว่ากันลมได้เต็มที่ อันนี้ก็เป็น item ที่สำคัญ โอเค คราวนี้ต่อมานะครับ มาดูที่บันไดจักรยานนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อจักรยานสังเกตนะครับ ถ้าแบบว่าราคาเริ่มสูงๆขึ้นไปเนี่ย เขาจะไม่มีบันไดให้นะครับ เราต้องซื้อบันไดต่างหาก แล้วคราวนี้จะเอาบันไดแบบไหน ถ้าเริ่มต้นเลยนะครับ มือใหม่หัดปั่นก็เป็นบันไดแบนๆธรรมดานะครับ เราใส่กับรองเท้าผ้าใบแล้วก็ปั่นหัดปั่นไปก่อน แต่หลายๆท่านบอกว่าโอ้ยฉันต้องการแบบว่าประสิทธิภาพเลย ก็ใช้เป็นบันไดคลีตซึ่งเราซื้อบันไดคลีตแล้วมันต้องมากับรองเท้าจักรยาน มันต้องมาคู่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมงบไว้เผื่อตรงนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่บันไดแบนธรรมดาโอเคตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมพูดมาเนี่ย คุณก็เรียกว่าออกไปปั่นจักรยานได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้ พอปั่นปั่นไป เอ๊ะ เราปั่นเร็วเท่าไหร่ วันนี้เราปั่นเป็นระยะทางเท่าไหร่ ไม่รู้ สิ่งที่ต้องมีเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือไมล์จักรยาน ไมล์จักรยานเนี่ยมีตั้งแต่ราคาไม่แพงจนถึงราคาเป็นหลักหมื่น อ้าว แล้วมันยังไง ไมล์จักรยานธรรมดา เขาก็จะมีตัวไมล์ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มีตัวเป็นแม่เหล็กเอาไว้ให้เราไปติดไว้ที่ล้อของจักรยานนะครับ เวลาแม่เหล็กมันหมุนผ่านตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ย มันก็จะเรียกว่านับระยะทางแล้วก็คำนวณความเร็วให้เรา อันนี้ก็คือเป็น basic เบื้องต้นเลย ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราปั่นเร็วเท่าไหร่ วันนี้เราปั่นไปเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ เป็นการบันทึกข้อมูลได้ อันนี้ basic แต่หลายๆท่านเริ่ม advance นะครับ ก็ใช้ไมล์จักรยานที่มีระบบ GPS ระบบ GPS คราวนี้ไม่ต้องแบบว่าเอาแม่เหล็กมาติดไว้ที่ล้อแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะวัดความเร็วโดยใช้ดาวเทียมจับที่ตัวไมล์จักรยาน ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยปั่นเร็วเท่าไหร่นะครับ ปั่นไปไหนบ้าง ไมล์ธรรมดาไม่รู้นะว่าไปไหนบ้างนะแต่ไมล์ GPS จะรู้นะครับเขาจะเก็บมาเป็นแผนที่เลยนะว่าวันนี้เราไปไหนมาบ้าง ปีนเขาอะไรไปกี่เมตรอะไรอย่างนี้นะครับ ปั่นเป็นความเร็วเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ อันนี้รู้หมด แล้วก็ไมล์พวกนี้นะพอ advance ขึ้นมา ก็จะสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้ เป็นพวกเซ็นเซอร์นะครับ วัดรอบขา เป็นเซ็นเซอร์วัดอัตราเต้นของหัวใจ ไปจนถึง power meter วัดแรงที่เรากดลงไปที่บันไดของจักรยาน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นขั้น advance ขึ้นไป แต่เบื้องต้นนะครับ ไมล์จักรยานบอกความเร็วเก็บระยะทาง อันนี้ basic ก็เพียงพอแล้ว โอเค คราวนี้เวลาที่คุณออกไปปั่นจักรยานข้างนอก item อีกอย่างที่จะต้องมีนั่นก็คือกระเป๋าใต้อาน ข้างในใส่อะไร ใส่ยางในสำรอง ใส่อุปกรณ์งัดยาง อุปกรณ์ปะยาง และก็เพิ่มเข้าไปนั่นก็คือเจ้าตัวสูบพกพา ในกรณีที่คุณปั่นออกไปยางรั่วนะครับ แล้วเกิดว่าไปคนเดียวหรือว่าไปไกลบ้านนะครับ จะเรียกคนมารับก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าใต้อานใส่อุปกรณ์ที่สำคัญเหล่านี้ รวมไปถึงบางทีก็เป็นแบบว่าตัวเครื่องมือครับ เครื่องมือพับเล็กๆเนี่ยเอาไว้แบบว่าแก้ไขจักรยานเบื้องต้นเล็กน้อยเนี่ยก็ใส่เข้าไปข้างในด้วย อันนี้ก็เป็นของที่ควรจะต้องมีติดรถไว้ โอเค และอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมมักจะแนะนำเสมอนะครับ ถ้าว่าคุณปั่นจักรยานอาจจะเป็นที่ที่มีการจราจรขวักไขว่นั่นก็คือกระจกมองหลังนะครับ กระจกมองหลังติดไว้ที่ปลายแฮนด์ติดเอาไว้ที่แฮนด์อะไรก็ตามทำให้คุณเนี่ยสามารถเห็นอันตรายที่อาจจะมาจากด้านหลังได้ item นี้ไม่ได้บังคับ แต่ถ้ามีก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการปั่นจักรยานของคุณได้ โอเค คราวนี้มาถึงช่วงที่ทุกท่านอาจจะรอคอยนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการเริ่มต้นปั่นจักรยานเอาแบบ basic เลยนะครับ จักรยานนะครับประมาณ 10,000 บาท หมวกดีๆหน่อย 2,000 บาท กางเกงดีๆหน่อย 1,000 บาท เสื้อกับถุงมือเอาเรียกว่าธรรมดาก็ได้นะครับ รวมกันก็อีก 1,000 บาท กระเป๋าใต้อานใส่อุปกรณ์จุกจิกรวมสูบด้วยก็อีก 1,000 บาท เบ็ดเสร็จเลยกลมๆนะครับ ก็ประมาณ 15,000 บาท ในการเริ่มต้นปั่นจักรยานแบบว่าเริ่มมีโน่นนี่นั่น และถ้าอยากจะเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็คือเพิ่มไมล์จักรยาน เอาแบบธรรมดาธรรมดาก็ประมาณ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นปั่นจักรยานก็ควรจะกันงบประมาณหรือว่าเก็บหอมรอมริบนะครับ ได้ประมาณสัก 15,000 16,000 บวกลบนะครับ อันนี้เป็นแค่การประมาณการของผม ก็ลองนำข้อมูลที่ผมบอกวันนี้นะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้เริ่มต้นปั่นจักรยานอย่างที่ตั้งใจ สวัสดีครับ